สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง lifewithfarang ค่ะ ตอนนี้เพชรอยู่ในประเทศไทยมาเกือบ 1 เดือนแล้วนะคะ เดินทางมาตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน วันนี้วันที่ 25 เมษายน รวมแล้ว 25 วัน คลิปวิดีโอนี้เพชรจะมาเล่าค่าใช้จ่ายสำหรับคนที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ อย่างมา holiday หรือว่าใช้ชีวิตอยู่จริงๆในประเทศไทยมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่กัน
หรือมาอยู่
เดี๋ยวเรามาค่อยๆคุยกันนะคะต้นเลย
เริ่ม
สิ่งที่ทุกคนจะต้องมีค่าใช้จ่ายแน่นอนก็คือค่าที่พักค่ะ ตอนนี้อย่างที่ทุกคนเห็นว่าเพชรอยู่ที่ลักษณะเป็นห้องนะคะ ใช่แล้วค่ะ เพชรพักอาศัยอยู่ที่คอนโดมิเนียมค่ะ คอนโดมิเนียม อันนี้ก็จะเป็น budget 1 budget ที่คุณเช่าอยู่ หรือว่าคุณเป็นห้องของตัวเองสำหรับคนที่เช่าอยู่นะคะ ลักษณะไซส์ขนาดนี้ 32 ตารางเมตรที่เพชรอยู่ 1 ห้องนอน 1 ห้องนั่งเล่น แล้วก็มีห้องครัวที่อยู่ซ้ายมือนี่ เป็นห้องครัว ไซส์ที่เพชรอยู่นี้ถ้าเช่าเป็นรายปีนะคะ จะมีค่าเช่าเดือนละที่ 15,000 บาท ค่าเช่าเดือนหนึ่ง 15,000 นะคะ เราก็จะมีค่าน้ำค่าไฟ แน่นอนพักอาศัยอยู่ในประเทศไทย ถ้าไม่เปิดแอร์นี้อยู่ไม่ได้เลยค่ะ คอนโดมิเนียม ยิ่งโซนที่เพชรอยู่เนี่ยเป็นฝั่งทิศตะวันตกบอกเลยว่าตื่นเช้ามา 7 โมงเช้าก็รู้สึกแล้วว่าร้อนเนี่ย ถ้าไม่เปิดแอร์นี่อยู่ไม่ได้ อาจจะเปิดพัดลมได้นะคะ ใน 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงแรก พอหลังจากนั้นต้องเปิดแอร์แล้วค่ะ ไม่งั้นอยู่ไม่ได้จริงๆค่ะ เพราะว่าอาจจะเป็นด้วยห้องที่เป็นกระจกนะคะ ลักษณะปูนของตึกหรือเดือนเมษาเนี่ย อากาศเมืองไทยบอกเลยว่าร้อนจริงๆค่ะ ค่าไฟนะคะ บิลมาแล้วอยู่ที่
879 บาท ไม่ได้อยู่คอนโดทั้งเดือนนะคะ ไปต่างจังหวัดมา 3-4 วัน แล้วก็อาศัยอยู่ในห้องสมุดของคอนโด มีแอร์ มีฟรี Wi-Fi เอาแล็ปท็อป เอางานไปนั่งทำที่ห้องสมุดค่ะ บางครั้งก็ใช้ชีวิตอยู่ในห้างช่วงบ่ายซะส่วนใหญ่
ส่วนค่าน้ำ 60 บาทค่ะ อาบน้ำคนเดียวอยู่ห้องคนเดียวซักผ้าคนเดียวค่ะ อันดับต่อไปเลยที่เราจะต้องมีค่าใช้จ่ายก็คือค่าอินเทอร์เน็ตค่ะเพื่อนๆ อินเทอร์เน็ตภายในห้องเราเนี่ย อินเทอร์เน็ตบ้านนะคะ แพ็กเกจที่ต่ำเช่นเดียวกันอยู่ที่ 420 บาทรวมภาษีแล้วค่ะเพื่อนๆ ท่านใดใช้อินเทอร์เน็ตมือถืออยู่แล้วก็จ่ายค่าโทรศัพท์ อินเทอร์เน็ตมือถือรายเดือนใช่ไหมคะ ของเพชรเนี่ยค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 315 บาทสำหรับมือถือแพ็กเกจที่ต่ำสุดเลย เห็นไหมคะเพื่อนๆ ค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าอินเทอร์เน็ตห้อง ค่าอินเทอร์เน็ตมือถือ ทั้งหมดนี้ก็คือค่าใช้จ่ายที่ทุกคนจะต้องจ่ายแน่นอน ยังไม่ได้ทานอาหาร ยังไม่ได้ดื่ม ยังไม่ได้ใช้ชีวิตเลยนะคะ ทุกคนต้องจ่ายแน่นอน อีกหนึ่งอย่างนะคะสำหรับคนที่อยู่ในคอนโดแบบนี้ ถ้าคุณเป็นเจ้าของห้อง คุณก็ต้องจ่ายค่าส่วนกลางค่ะ ค่าส่วนกลางทุกปี แล้วตอนนี้เริ่มมีค่าบำรุงลิฟต์ขึ้นมา ประกันอาคารขึ้นมา จิปาถะตรงนี้นะคะ คราวนี้นี่คือค่าใช้จ่ายพื้นฐานแล้ว คราวนี้เราก็มาถึงค่าใช้จ่ายในการกินกันมั่งค่ะเพื่อนๆ ตื่นเช้ามานี่สำหรับเพชรอยู่คอนโดนะคะ เพชรก็เริ่มด้วยทานกาแฟก่อนค่ะ กาแฟชงเองที่ห้องหรือลงไปที่ด้านล่างมีร้าน 7-Eleven นะคะ ที่ขายกาแฟอยู่แก้วหนึ่งก็จะอยู่ประมาณที่กาแฟเย็นอยู่ที่ 30 ถึง 35 บาท แล้วก็ต้องมีขนมนะคะ ที่จะทานคู่กับกาแฟอยู่ที่ 30 บาท เช้ามานะคะ เราก็จะจ่ายกันที่ประมาณ 60 บาทสำหรับตัวคนเดียวนะคะ 60 บาทเป็นมื้อแรกมื้อเช้า พอมื้อกลางวันนะคะ ถ้าเพชรไม่ได้ออกไปข้างนอก เพชรทานที่ด้านล่างของคอนโดก็จะมี truck food นะคะ รถขายอาหารเป็นรถตู้เงี้ย มาจอดขายด้านล่างค่ะ ก็อาหารก็จะอยู่ประมาณที่ 60 ถึง 100 บาทต่อ 1 จานนะคะ แล้วกลางวันนี้ถ้าไม่ได้น้ำเย็นหรือน้ำที่เป็นโซดาหรือน้ำอะไรที่เป็นน้ำแข็งเนี่ย กินน้ำเปล่าอยู่ไม่ได้ค่ะ จะต้องหาน้ำแดงโซดาหรือน้ำชานมเย็นอีก 1 แก้วค่ะ ก็จะอยู่ที่ 40-50 บาทต่อแก้ว พอมื้อเย็นค่ะ บางครั้งก็ออกไปข้างนอกนะคะ หรือทานใน 7-Eleven นี่แบบว่าไม่ได้ออกไปไหนนะคะ ถ้าอยู่ในเซเว่นก็จะต้องมีข้าวสวยหนึ่ง แล้วก็อาหารหนึ่งก็อีกประมาณ 100 ค่ะ อาจจะต้องมีขนมหรืออาจจะต้องมีเครื่องดื่มอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเป็นนมหรือเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ นี่คือ 1 วันสำหรับวันธรรมดาเลยนะคะเพื่อนๆ เช้ากลางวันเย็น นี่คือวันธรรมดาที่ไม่ได้ออกไปไหน แต่เราจะอยู่ห้องทุกวันมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะเพื่อนๆ แล้วถ้าเราได้ออกไปข้างนอกเราก็เริ่มมีละ ขับรถ ถ้าเพื่อนๆท่านใดขับรถก็ต้องเติมน้ำมันรถนะคะ ล้างรถ พวกอะไรจิปาถะที่ว่าปีหนึ่งจะต้องมีต่อทะเบียนนะคะ ปีหนึ่งจะต้องมีถ่ายน้ำมันเครื่อง ปีหนึ่งจะต้องมีการ บำรุงรักษาล้างแอร์ของรถ นี่ก็คือค่าใช้จ่ายที่คุณจะต้องเตรียม backup ไว้เลยประมาณ 10,000 บาทค่ะเพื่อนๆ แต่เรามาคุยเรื่องค่าน้ำมันนะคะ หรือถ้าเราไม่ขับรถเราก็จะต้องนั่ง MRT นั่งรถเมล์นั่งแท็กซี่ นั่ง มอเตอร์ไซค์รับจ้าง แล้วแต่ที่เพื่อนๆสะดวกเลยค่ะ ส่วนใหญ่ตัวเพชรเองก็จะขับรถเพชรก็จะเติมน้ำมันอาทิตย์หนึ่งเต็มถังเติมไว้ 1,500 บาทนะคะ ก็จะขับได้ อาทิตย์หน่อยๆ รอบนี้ได้ไปบางแสนมาด้วย ก็เติมไปแล้ว 3 รอบค่ะ 1,500 3 รอบนะคะ ใน 1 เดือน ประมาณ 4,500 บาท ไม่ได้ไปออกไปไหนทุกวันนะคะ แล้วก็แน่นอนถ้า ตัวเพชรเนี่ยอย่างเพชรอยู่ต่างประเทศแล้วกลับมาไทยเนี่ยเราก็ต้องสรรหาอาหารอร่อยนะคะ อาหารที่เราอยู่ต่างประเทศแล้วเราไม่ได้ทานอย่างเช่นทุเรียนเนี่ย
ซื้อทุเรียนมานะคะ ราคา 435 บาท เป็น 3 เม็ด เขาเรียกว่าทุเรียนพันธุ์นกกระจิบ นกกระจิบหมายถึงเม็ดจะไม่ใหญ่นะ เล็กๆเล็กๆเดี๋ยวมาดูเนื้อกันว่าเป็นยังไง เรียกว่าพันธุ์นกกระจิบ กำลังดีนะ
เพื่อนมากินทุเรียนกันค่ะ วันนี้ซื้อทุเรียนมา เขียนว่าพันนกกระจิบนะ นกกระจิบก็หมายถึงทรงของทุเรียนเนี่ยจะมีรูปร่าง เหมือนนก ว้าวนะคะ อันนี้ก็คือค่าใช้จ่ายจิปาถะเลยเพชรก็เลยทำบัญชีขึ้นมานะคะเพื่อนๆ บัญชีที่เพชรทำเนี่ยจดตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนเลยจนถึง วันที่ 25 วันนี้ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดตกอยู่ที่ 20,000 กว่าบาทแล้วค่ะ ยังไม่ถึงสิ้นเดือนนะคะ 20,000 กว่าบาท อันนี้ค่ากินค่าซื้อของค่าที่อยู่ ท่องเที่ยวอยู่ในนี้นะคะ ท่องเที่ยวแบบว่าไม่ได้บินเลยนะคะ ถ้าขับรถไปแค่บางแสนพัทยา ค้างโรงแรมคืนละพันหน่อยๆค่ะ ตอนนี้ค่าใช้จ่ายของเพชรตัวคนเดียวนะคะ อยู่ที่ 20,000 กว่าค่ะเพื่อน สรุปว่าการที่จะมาอยู่ในกรุงเทพอยู่ในประเทศไทยเนี่ย อยู่อาศัยในคอนโด ถ้า ขั้นต่ำเลยคิดว่าควรจะมี 30,000 ถ้าเช่าห้องด้วยนะคะ ต้องมี 40,000 กว่า 50,000 ค่ะเพื่อนๆ ในการที่จะดำรงชีวิตอยู่ใน คอนโดในกรุงเทพ